คุณลำ คุณมาทำอะไรที่นี่น่ะ ฉันหาตั้งนาน
ฉันนั่งเล่น อย่ามายุ่งกับฉัน
โธ่คุณลำ ฉันขอโทษ วันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ
เจ้าฮักมัน เจ้าบ่ได้ฮักผมนะ
ฉันรักคุณคนเดียวคุณลำ ทำไมไม่เชื่อใจฉันน่ะ โธ่
ไม่เลย ถ้าคุณรักฉัน ทำไมคุณถึงกอดกับมัน
ฉันขอโทษคุณลำ ฉันบ่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษนะ
แมงแคงเหี่ยวใส่มือยังเป็นสี ทำไมแม่คนดีจะไม่เปลี่ยนไป
อ่ะเชียบอ่ะ คมเสยท่านผู้ชม
คุณพูดกับไผ
เอ้า ฉันก็พูดกับคนดูไง นี่ไงคนดูเนี่ย ในติ๊กต็อกน่ะ ดีกันเถอะนะคุณลำ ฉันสัญญา ฉันจะรักคุณคนเดียว ดูดิ คนรอดูเราคืนดีกันน่ะ ตั้งเยอะแยะ ดีกันเถอะนะ
ดีก็ดีซะ
ต่อจากนี้น่ะ เอ็มจะรักพี่ตลอดไปนะ
จริงๆ นะ
จริงสิ
จะไม่หลอกลวงพี่อีกแล้วนะ
จ้า
สัญญากันนะ
สัญญาดิ
คืนดีก็คืนดีซะ
ข้อยฮู้ว่าเจ้าต้องพิมพ์คำว่า ต่ออีกแน่ ถ้าให้ข้อยต่อ คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวสิต่อให้อย่างแน่นอน มื้อนี้นอกบทไปแล้ว <laughs> บาย เจอกันคราวหน้า เอ็มนี่แหละ ติดตามทางยูทูบแน่เด้อทุกคน